วิธีแก้พอร์ตติดลบแบบคนบ้าแต่มันโคตร work สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RJarntor ช่องสำหรับมือใหม่ที่อยากเริ่มต้นลงทุนในหุ้นแบบเข้าใจง่ายใช้ได้จริง และไม่ต้องมีพื้นฐานมาก่อนครับต่อเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะลงทุนในหุ้นนะครับแล้วยังรู้สึกว่ามันไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับเราเอ่อพอร์ตแดงเป็นส่วนใหญ่ซื้อตัวไหนๆก็ขาดทุนหมดเลยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยการลงทุนมันอาจจะไม่ใช่เราหรือเปล่ามันไม่เหมาะสำหรับเราหรือเปล่าอยากจะยอมแพ้แล้วอยากจะยอมยกธงขาวแล้วแต่ว่าใครที่กำลังจะคิดยอมแพ้นะครับลองดูคลิปนี้ให้จบก่อนอาจจะเปลี่ยนความคิดไปเลยก็ได้เพราะว่าจริงๆต่อมีหลักการที่มันฟังดูแล้วเนี่ยมันดูอาจจะบ้าๆหน่อยนะครับแต่มันสามารถที่จะแก้ไขให้พอร์ตของเราเนี่ยนะครับจากที่มันติดลบกลับมาเป็นบวกได้แบบง่ายมากๆวิธีนั้นก็คือว่า ถ้าเกิดว่าใครลงทุนมาแล้วขาดทุนมาโดยตลอดส่วนใหญ่ไม่ประสบความสำเร็จในการลงทุนเนี่ยลองทำตรงกันข้ามกับสิ่งที่เคยทำมาสิครับ ถ้าเราทำแบบนี้จริงทำตรงข้ามกับสิ่งที่เคยทำทุกอย่างทั้งหมดเลยพอร์ตกลับมาบวกแน่นอนมีอะไรบ้างนะครับอ่ะยกตัวอย่างเช่น อย่างที่หนึ่งนะครับคนเราเนี่ยมักจะเล่นหุ้นเสี่ยงตลอดซื้อหุ้นที่เสี่ยงสูงโดยตลอดเลย ทำไมถึงไปเล่นหุ้นเสี่ยงสูงๆหุ้นปั่นบ้างหุ้นที่เอ่อเชื่อว่ามันจะวิ่งเร็วๆนะครับวิ่งเยอะๆแป๊บเดียววิ่งวิ่งเยอะด้วย หุ้นลักษณะแบบนี้มันเป็นหุ้นเสี่ยงสูงทั้งหมดเลยนะครับโอเคแน่นอนบางครั้งเนี่ยเราซื้อเข้าไปโอ้โหแป๊บเดียวมันวิ่งวันเดียววิ่งเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรก็แล้วแต่อ่ะแป๊บหนึ่งวิ่งแล้วนะครับถือไม่นานวิ่งเร็ววิ่งเยอะ แต่ถ้าเกิดว่ามัน work จริงเนี่ยป่านเนี้ยพอร์ตเรามันก็ต้องเป็นบวกไปแล้วดิทำไมพอร์ตเรามันถึงยังติดลบอยู่ก็เป็นเพราะว่ามันเป็นหุ้นที่มันเสี่ยงสูง บางครั้งเนี่ย เราได้กำไรเร็วด้วยเยอะด้วย แต่อีกหลายหลายครั้ง เราขาดทุน แล้วก็ขาดทุนเร็วๆขาดทุนเยอะๆด้วย พอเราขาดทุนปุ๊บเนี่ยไอ้กำไรที่เราเคยได้มาอาจจะคืนหมดเลยแล้วก็พร้อมกับการขาดทุน เพราะฉะนั้นทางแก้ก็คือเมื่อก่อนเราจะเล่นหุ้นที่เสี่ยงสูง ต่อไปนี้ทางแก้ทางทำตรงกันข้ามก็คือว่าต่อไปเราจะไม่เล่นหุ้นเสี่ยงสูงอีกเลยเราจะเล่นหุ้นที่เสี่ยงต่ำแทน เพราะฉะนั้น ต่อไปเนี้ยตัวไหนที่เราคิดว่าเราจะซื้อ นะครับเราคนเดิมจะซื้อเราไม่ซื้อ เฮ้ยเราคนเดิมจะซื้อหุ้นแบบนี้หุ้นปั่นหุ้นโภคภัณฑ์อะไรที่เสี่ยงๆเราบอกเราไม่ซื้อเราคนใหม่จะทำตรงข้ามก็คือเล่นหุ้นที่เสี่ยงต่ำ นะเสี่ยงน้อยผลตอบแทนพอเพียง มันอาจจะไม่ได้วิ่งแรงยกตัวอย่างเช่นว่าอ่ะหุ้นใหญ่ อยู่ในเซ็ตห้าสิบมันอาจจะไม่ได้วิ่งเร็วมันอาจจะไม่ได้วิ่งแรงแต่มันเสี่ยงน้อยมันอาจจะค่อยเป็นค่อยไปนะครับเหมือนเต่าที่ค่อยๆเดินแต่มันก็สามารถที่จะเอาชนะกระต่ายได้ ข้อที่สองครับ กำไรรีบขาย ไม่ทนกำไร ไม่ทนรวย คนหลายๆคนเนี่ยพอหุ้นวิ่งขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ รีบขายละ เพราะอะไร เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวกำไรจะหาย เดี๋ยวกำไรจะลดลง เดี๋ยวหุ้นจะลง เพราะฉะนั้นโดยปกติแล้วเนี่ย คนที่ลงทุนแล้วไม่ประสบความสำเร็จก็คือจะไม่มีการ let profit run ปล่อยให้กำไรมันรันไปเรื่อยๆ จะไม่สามารถทนรวยได้ อาบวกสัก สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยรีบขายกลัวว่าเดี๋ยวถ้าบวกเยอะกว่านี้ <laughs> เดี๋ยวมันจะรวยนะบวกเป็น สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เอาเอา สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ก็รีบขายแล้ว ถ้าเกิดว่าเราเนี่ย let profit run ไม่ได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะทนให้มันมีกำไรเยอะๆแล้วค่อยขายได้เนี่ย โอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จมันก็จะน้อย เพราะว่าทฤษฎีเขาก็บอกแล้วว่าเมื่อเรามีกำไรเนี่ยอย่าเพิ่งไปรีบขาย let profit run เพราะฉะนั้นแล้วทางแก้ก็คืออะไรครับ ก็ทำตรงข้ามเมื่อก่อนเรารีบขาย ตอนนี้ตัวไหนมีกำไร เราจะไม่รีบขาย เราจะเอามือเนี่ยนะครับ นั่งทับเอาไว้ เก็บไม้เก็บมือไว้ นั่งทับมือไว้ ตัวนี้มีกำไรแล้ว อย่าเพิ่งไปขาย let profit run ไปก่อน มันยังไม่ถึงราคาเป้าหมายอะไรก็ตามเนี่ย เราถือไปก่อนนะครับ ถือไปก่อน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้ อ่า เมื่อก่อนเรารีบขายตัวที่มีกำไร ทำตรงข้ามก็คือว่า ตัวมีกำไรเนี่ยเราจะไม่รีบขายแล้ว เราจะให้ let profit run ไปก่อน อ่ะ เราก็จะแก้ปัญหาข้อนี้ไปได้ ข้อที่สามก็คือว่า สมัยก่อนเนี่ยตัวไหนขาดทุนเราเก็บไว้ ตัวไหนขาดทุนเนี่ยเก็บไว้ไม่ขาย นี่คือสิ่งที่มือใหม่หลายๆคนชอบทำ เขียวขายแดงเก็บไว้ <laughs> นะครับ เขียวขายแดงเก็บไว้ นี่คือแนวคิดที่ไม่รู้เอามาจากไหน แต่ว่าก็ทำกันอยู่ อ่ะ ตัวไหนแดงเก็บเอาไว้เลยนะครับ ตัวไหนแดงเก็บไว้เลย ไม่มีการตั้ง stop loss ด้วยนะครับ อ่ะ ตอนแดงสัก แปดเปอร์เซ็นต์ ไม่อยากขาย แต่พอหุ้นลงมาแดงสัก สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะมาเริ่มคิดอยากขายขึ้นมา เพราะว่าเริ่มจะทนพิษบาดแผลไม่ไหว พอขายไปตอนติดลบสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลายครั้งก็ปรากฏว่าเราขายในจุดที่ต่ำที่สุดเลย พอขายปุ๊บราคาหุ้นมันดีดขึ้นเลย ก็เป็นเพราะว่าเราไม่ stop loss ตั้งแต่แรกๆ เรามา stop loss ตอนมันลงเยอะมากแล้ว มันถูกมากแล้ว พอเราขายขายก็มักจะเป็นโซนด้านล่าง มักจะเป็นแบบแถวๆจุดต่ำสุด เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราทำสมัยก่อน ก็คือว่าขาดทุนทนถือเอาไว้ ไม่มีการตั้ง stop loss เพราะฉะนั้นเราจะทำตรงกันข้าม ขาดทุนเราจะไม่ทนถือ และเราจะต้องมีการตั้ง stop loss เอาไว้ ก็คือตัวไหนที่ขาดทุนก็อยู่ที่ว่าเราเนี่ยรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าเรารับความเสี่ยงได้ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ เราก็บอกตัวไหน ติดลบมา แปดเปอร์เซ็นต์ เราก็ cut loss stop loss ออกไป ใครรับความเสี่ยงได้ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตัวไหนลงมา สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะ stop loss cut loss ออกไป ถ้าเราทำแบบนี้โอเคเราก็แก้ปัญหานี้ได้แล้ว จากที่โอ้โหทั้งพอร์ตเราติดลบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มไปหมดเลย มันก็จะไม่เป็นแบบนั้นนะครับ มันก็จะไม่เป็นแบบนั้น จะไม่มีตัวไหนที่ถ้าเรา stop loss แปดเปอร์เซ็นต์ นะ จะไม่มีตัวไหนที่ขาดทุนเกิน แปดเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะว่าถ้ามันขาดทุนถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บเนี่ย เราจะมีการขาย เราจะมีการตั้ง stop loss ไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือทำตรงกันข้าม อันที่สี่นะครับ อันที่สี่ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากที่จะเขาเรียกว่าเล่นรอบ หรือว่าจะเล่นสั้นก็ได้ จะพูดอย่างนี้ก็ได้นะครับ ใครที่ต้องการที่จะเล่นสั้น หรือเล่นรอบ เมื่อก่อนเนี่ยใครที่ทำแบบนี้นะครับ เล่นสั้นเล่นรอบโดยที่ไม่ดูกราฟ สมัยก่อนเราสิ่งที่เราทำคือเราอยากเล่นสั้น เราอยากเล่นรอบ เราอยาก day trade อะไรก็แล้วแต่ แต่เราไม่ดูกราฟ ไม่ศึกษาเรื่อง technical analysis ไม่ดูกราฟ ไม่ศึกษาเรื่องกราฟเลย งั้นก็แสดงว่าเราตัดสินใจซื้อหรือขายด้วยอะไรล่ะนะครับ ด้วยอะไร อาจจะเป็นว่าอาจด้วยการที่ว่ามีใครบอกเรามา ใครก็แล้วแต่นะครับ เพื่อนเราคนรู้จักคนไม่รู้จัก Marketing นะครับ โบรกเกอร์ นักวิเคราะห์อ่ะบอกให้เราซื้อตรงนี้อะไรก็ว่ากันไป แต่เราเนี่ยไม่สามารถที่จะวิเคราะห์ด้วยตัวเองได้เลยว่า เอ้ยจริงๆมันควรซื้อหรือเปล่า มันควรขายตรงไหน นี่คือสิ่งที่มือใหม่เนี่ยพลาดแล้วก็ทำในอดีตก็คือว่าเล่นรอบเล่นสั้นโดยไม่ศึกษาไม่ดูกราฟ ไม่รู้จัก Technical Analysis เพราะฉะนั้นทางแก้ก็คืออะไร ทางแก้ก็คือว่าถ้าเราเนี่ยอยากที่จะเล่นจริงๆ เล่นสั้นเล่นรอบเล่น day trade เราต้องศึกษาเรื่องกราฟ ศึกษาเรื่อง Technical Analysis ทำตรงกันข้ามซะ ถ้าเราจะเล่นเราต้องดูกราฟเป็น ถ้ายังดูไม่เป็นอย่าเพิ่งเล่น อ่ะก็ไปศึกษาดูทำยังไงชอบอ่านหนังสือก็อ่านหนังสือนะครับ ชอบดูตามคลิป YouTube จะไปเรียนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่เอาเป็นว่าเราต้องรู้ว่าโอเค สัญญาณซื้อสัญญาณขายของเราอ่ะมันดูยังไง สมมุติเราเราดูกราฟเนี่ย ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นเล่นนะครับ ด้วยการดูกราฟ เริ่มต้นเล่นสั้นเล่นรอบอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่าสัญญาณซื้อสัญญาณขายของเราเนี่ยมันตรงไหน ถ้าเรายังไม่รู้นะครับ ก็แสดงว่าเรายังดูกราฟแล้ว อาจจะยังไม่เก่งพอไม่ชำนาญพอ ถ้ายังไม่เก่งพอไม่ชำนาญพอก็อย่าเพิ่งรีบร้อนไปเล่น เอาเป็นว่าศึกษาไปจนเรารู้ว่า เออ สัญญาณซื้อของเรามันคือกราฟแบบนี้นะ ให้ซื้อ สัญญาณขายของเรามันคือกราฟบอกแบบนี้ให้ขาย อ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเรานะครับจะเล่นสั้นเล่นรอบแล้วดูกราฟมีความรู้ด้าน technical analysis เราก็จะทำตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราเคยทำมาสมัยก่อน ต่อมาข้อที่ห้า ถ้าเกิดว่าเราอยากจะลงทุน อ่ะคราวนี้ไม่ได้จะมาเล่นสั้นเล่นรอบนะจะลงทุนนะครับ แต่เดิมเนี่ยมือใหม่อยากเป็นนักลงทุน แต่อ่านงบการเงินไม่เป็นไม่อ่านงบไม่ดูงบ อ่ะลงทุนโดยไม่ดูงบการเงิน ลงทุนโดยอ่านงบการเงินไม่เป็นนี่คือสิ่งที่ มือใหม่มักจะทำในสมัยก่อน ถ้าเกิดเราลงทุนโดยที่เราไม่ดูงบเนี่ย แล้วเราจะตัดสินใจได้ยังไงอ่ะงบการเงินเรายังดูไม่เป็นเลย บริษัทกำไรเท่าไหร่รายได้เท่าไหร่ พี อี พี บี วี ปันผล นะครับ ดี อี ratio อะไรพวกนี้เราไม่ดูเลย คือถ้าเราอ่านงบการเงินไม่เป็นอ่ะแล้วเราจะเป็นนักลงทุน วี ไอ อยากจะลงทุนอะไรเงี้ย คือด้วย common sense ก็ต้องรู้อยู่แล้วว่ามันจะประสบความสำเร็จเข้าไปได้ยังไงอ่ะพื้นฐานของการลงทุนเรายังไม่รู้เลยเพราะฉะนั้นให้เราทำตรงข้ามถ้าเราอยากเป็นนักลงทุนอยากเป็น วี ไอ เราต้อง ศึกษา เรื่องงบการเงิน เราต้องอ่านงบการเงินให้ได้ นะครับต้องอ่านงบการเงินให้ได้ก็อ่านซื้อหนังสือมาอ่านดู YouTube เรียนอะไรก็ว่ากันไป แต่เราต้องอ่านงบการเงินเป็นซะก่อน ก่อนที่เราจะไปซื้ออ่ะถ้าเราทำได้โอเคเรารู้เลยว่าเอางบการเงินมาเปิดปึ้ง เราดูแป๊บเดียวอ่ะไม่ไม่ต้องดูนานดูแป๊บนึงเนี่ยนะครับดูงบการเงินเราก็สามารถดูได้แล้วว่าบริษัทนี้อ่ะมันดีหรือไม่ดีน่าสนใจหรือไม่น่าสนใจ อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับทำตรงข้ามซะสมัยก่อนอยากลงทุนแต่อ่านงบไม่เป็น เราทำตรงข้ามถ้าอยากลงทุนจริงๆเราต้องอ่านงบให้ได้ต้องอ่านงบให้เป็นถึงจะไปเริ่มต้นลงทุน ข้อที่หกมือใหม่ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะ all in หุ้นตัวเดียวมักจะซื้อหุ้นตัวเดียวเลย ถามว่าทำไมมือใหม่ชอบ all in หุ้นตัวเดียวก็เพราะเรามีความรู้สึกว่า ถ้าเรา all in เนี่ยเวลามันขึ้นเนี่ยโอ้เรารวยเลย นะเวลามันขึ้นเนี่ยเรารวยเลยแต่ลืมคิดว่าเวลามันลงไง เวลามันลงถ้าเรา all in เข้าไปเราก็จนเลยเหมือนกันแต่มือใหม่ไม่ได้คิดอย่างนั้น ไม่ได้มองคือมองแต่ด้านว่าถ้ามันขึ้นเนี่ยแล้วเราซื้อตัวเดียวเรารวยเลยมองด้านนี้อย่างเดียว อ่าไม่ได้มองว่าเราซื้อตัวเดียวถ้ามันลงจนเลย และผลก็ปรากฏว่ามันกลับกลายเป็นอย่างหลังก็คือว่าเราซื้อไปตัวเดียวแล้วมันลงเลยก็คือจนเลยนี่คือสิ่งที่มือใหม่ทำในอดีตคือ all in ซื้อหุ้นตัวเดียว งั้นต่อไปเราทำตรงข้ามทำยังไงครับเราก็จะไม่ซื้อหุ้นตัวเดียวอ่ะ เราก็จะไม่ซื้อหุ้นตัวเดียวเรากระจายซื้อหลายตัว จะกี่ตัวก็แล้วแต่แต่ไม่ใช่ตัวเดียว ถ้าใครจะลงทุนวอร์เรน บัฟเฟตต์ก็แนะนำซื้อประมาณครึ่งโหล ครึ่งโหลก็หกตัว นะครับอ่ะห้าตัวหกตัวเจ็ดตัวอ่ะหรืออย่างน้อยอ่ะสี่ตัวอะไรเงี้ยคือกระจายการลงทุนไปนะครับกระจายการลงทุนไปอ่ะแม้ว่าโอเคเวลามันวิ่งโอ้โหตัวเนี้ยวิ่งซะแรงเลยแต่เราซื้อไปห้าตัวอีกสี่ตัวเนี่ยวิ่งช้ารู้อย่างนี้ซื้อไอ้ตัวนี้ตัวเดียวดีกว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะซื้อไอ้ตัวนี้ครับเราอาจจะไปซื้อไอ้ตัวอื่นก็ได้ที่มันอาจจะไม่วิ่งหรืออาจจะลงไงนี่คือ สิ่งที่เราต้องมองการที่เราซื้อไปหลายตัวมันก็เหมือนกับเป็นการกระจายความเสี่ยงนะครับเป็นใจเป็นการกระจายความเสี่ยงนะครับแล้วโอเคอ่ะสมมุติเราซื้อไป สี่ ห้า ตัวห้าตัวก็ได้ นะครับมันอาจจะมีบางตัววิ่งแรงอาจจะไปถึงมูลค่าเหมาะสมแล้วเราอาจจะขายตัวนั้นแล้วก็เอาเงินตรงนี้ไปหมุนไปตัวอื่นอะไรอย่างนี้ก็ได้แต่เอาเป็นว่า เราอะ all in มาโดยตลอดเนี่ยซื้อหุ้นตัวเดียวมาโดยตลอดหรือซื้อหุ้นน้อยน้อยตัวมาโดยตลอดแล้วผลลัพธ์มันไม่ดีอะถูกไหมเราก็ต้องทำตรงข้ามนะครับทำตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราเคยทำมานะครับอ่ะข้อสุดท้ายนะครับข้อเจ็ดก็คือมือใหม่เนี่ยสมัยก่อนเรามักจะซื้อหุ้นเนี่ยเราซื้อไม้เดียวเลย ซื้อหวดตุ้มเลยสมมุติเรามีเงินเอ่อหนึ่งแสนบาทเราจะซื้อหุ้นตัวนี้หนึ่งแสนเราก็ตุ้มแสนหนึ่ง เพราะว่าเราคิดว่าเดี๋ยวถ้าไปแบ่งซื้อเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราซื้อปุ๊บปรากฏราคามันวิ่งขึ้นไปปรากฏราคามันวิ่งขึ้นไปเนี่ย แล้วเราเนี่ย ไปซื้อทีหลังเนี่ยเราก็จะเสียดายลุงนี้น่าจะซื้อตั้งแต่ ราคาแรกแบบตูมเดียวเลยไม้เดียวแต่ก็ปรากฏว่า เวลาเราไปซื้อไม้เดียวนะครับทีเดียวไม่แบ่งไม้เนี่ยมันกลับกลายว่าซื้อปุ๊บแล้วบางทีมันลง บางทีมันลงเลยแล้วเราก็ไม่ได้มีทางหนีทีไล่ละ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในอดีตเราเคยซื้อหุ้นไม้เดียวตู้มเลยแล้วมันก็มักจะลงอ่าบางครั้งขึ้นมีอยู่แล้ว แต่อีกหลายหลายครั้งลงแล้วแล้วส่วนใหญ่จะลงด้วยหลังจากเราซื้อไม้เดียวเนี่ย เพราะฉะนั้นในอดีตซื้อไม้เดียวทางทำตรงกันข้าม เราก็แบ่งไม้ซื้อแบ่งเป็นสองไม้สามไม้อะไรก็แล้วแต่แต่มันก็ยังทำให้เรามีทางหนีทีไล่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยลองคิดดูดีๆนะคิดดูเอาแบบง่ายๆเลยอ่ะ ใครที่พอร์ตติดลบอยู่หรือมันมันยังติดลบอะไรเนี่ยลองดูว่าในอนาคตข้างหน้าเราจะทำตรงกันข้ามกับสิ่งที่เคยทำ สมมุติเรากำลังจะซื้อตัวใหม่แล้วนะนี่มองไปในอนาคตข้างหน้าแล้ว เรากำลังจะซื้อหุ้นตัวใหม่กำลังจะซื้อและตัดสินใจว่าจะซื้อเราลองดูซิว่าไอ้นี่คือตัดสินใจซื้อโดยเราคนเก่าหรือเราคนใหม่ ถ้าเราคนเก่าแสดงว่ามันก็จะซื้อหุ้นแบบไหนครับ ก็จะไปซื้อหุ้นแบบเสี่ยงสูงเป็นหุ้นเสี่ยงสูงหรือเปล่า ถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราต้องถามตัวเองให้ดี ถ้าเพียงแค่ว่าเราเนี่ยทำตรงข้ามกับสิ่งที่เราเคยทำมาในอดีตมันง่ายๆเลยเพราะว่าเราทำแบบในอดีตมานานไม่เปลี่ยนแปลงผลลัพธ์มันก็ไม่เปลี่ยนแปลงมันก็ขาดทุนอยู่วันยังค่ำแต่วันนี้ถ้าเรายอมเปิดใจเรายอมเปลี่ยนตัวเองหุ้นเสี่ยงสูงเราไม่เล่น เราจะซื้อหุ้นตัวนี้เอ้ยมันเป็นหุ้นแบบไหนเสี่ยงสูงเอ้ยเสี่ยงสูงไม่เอาต้องเอาเสี่ยงต่ำเออมันอาจจะดูเหมือนจะวิ่งช้า แต่เชื่อไหมครับว่าไอ้หุ้นบางครั้งบางตัวที่เราคิดว่ามันเป็นหุ้นที่เสี่ยงน้อยแล้วเราคิดว่าตัวมันใหญ่มันเป็นหุ้นขนาดใหญ่มันดูเหมือนจะวิ่งช้า บางทีมันอาจจะวิ่งเร็วก็ได้นะ เอาบางทีมันอาจจะวิ่งเร็วหรือมันจะวิ่งช้าก็วิ่งช้าแบบสม่ำเสมออ่ะค่อยเป็นค่อยไปอะไรแบบนี้แต่เอาเป็นว่าหลักการวันนี้นะครับ นี่เรื่องใหญ่มากเลยนะเพราะมันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยน ในการลงทุนของมือใหม่ หลายหลายคนเลยก็ได้ เพียงแค่ง่ายๆเลยก็คือว่าทำตรงข้ามกับสิ่งที่เราทำในอดีตทั้งหมดเลย โละให้หมด ทำตรงข้ามให้หมด รับรองยังไงพอร์ตก็ต้องกลับมาบวก โอเคไหมครับคือเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะในความเป็นจริงแล้วอะนะครับ คือสิ่งที่เราทำมาถ้าใครพอร์ตมันติดลบมาเนี่ยนะครับมันไม่ถูกหรอกมันไม่ถูกครับเราต้องเชื่ออย่างนี้ก่อนว่ามันไม่ถูกและเราต้องเลิกเราต้องทำตรงข้ามทำตรงข้ามเลิกแบบเดิมเลิกแนวคิดแบบเดิมเลิกเลิกวิธีการแบบเดิมแล้วทำตรงข้ามให้หมด ถ้าเราทำได้ อย่างที่ต่อบอกไปนะครับการที่พอร์ตจะพลิกกลับมาเป็นบวกจะเกิดขึ้นกับเราแน่นอน ทุกคนอย่าเพิ่งถอดใจใจเย็นๆนะคือมือใหม่เข้ามาเนี่ยมีทั้งความคิดและก็มีทั้งการกระทำที่คล้ายๆกันเหมือนกันซึ่งส่วนใหญ่มันผิดหมดเลย มันผิดหมดเลยมันตรงข้ามกับสิ่งที่คนที่เขาประสบความสำเร็จเขาคิดและเขาทำ คนสำเร็จเขาคิดและทำตรงข้ามกับสิ่งที่เราทำหมดเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นเราทำยังไงจะแก้ได้เราก็แค่ทำตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราคิดและสิ่งที่เราทำแค่นั้นเลยแล้วเดี๋ยวพอร์ตจะกลับมาบวกแน่นอนนะครับอ่ะตอนนี้นะครับต่อก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับว่ามันเป็นตอนที่น่าจะทำให้ใครหลายคนเนี่ยอาจจะเจอจุด turning point จุดกลับตัวแล้วกลับมาเป็นนักลงทุนที่ต่อไปเราซื้อหุ้นแล้วเนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับมันจะมีกำไรแล้วพอร์ตเราในระยะยาวจะค่อยๆเติบโตขึ้นไปนะครับใครที่ ฟังคลิปมาตรงนี้แล้วรู้สึกว่าไอสิ่งที่ต่อพูดไปเนี่ยมันคือสิ่งที่เราเคยทำนะครับอ่ะก็คอมเมนต์ว่าเคยทำข้อไหนเคยทำอะไรที่มันแบบไม่ดีในอดีตลองคอมเมนต์มานะครับลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้หน่อยนะครับแล้วก็โอเคลองเปลี่ยนทำตรงข้ามนะครับรับรองว่าผลลัพธ์ดีแน่นะครับอ่ะใครชอบคลิปสาระดีๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe นะครับช่องอาจารย์ต่อเอาไว้ด้วยนะครับชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับแล้วก็เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้นะครับต่อจะมีออกมาอยู่เรื่อยๆทั้งคลิปวิดีโอสั้นคลิปวิดีโอยาวต่อก็จะมีไลฟ์สดนะครับทุกวันจันทร์แล้วก็วันพุธนะครับชื่อว่ารายการสอนเล่นหุ้นมือใหม่นะครับเริ่มต้นหนึ่งทุ่มนะครับทุกวันจันทร์และวันพุธก็ตามดูไลฟ์ต่อได้ครับส่วนตอนหน้าจะเป็นเนื้อหาสาระดีๆแบบไหนอย่าลืมกดติดตามช่องอาจารย์ต่อเอาไว้รับรองได้เลยว่าตอนหน้าสนุกสนานแน่นอนใครพลาดแล้วจะเสียใจแล้วเจอกันตอนหน้าไปละสวัสดีครับ